สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมช่อง Sky Goes Around วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เนี่ย Kiha สี่สิบ และ Kiha สี่แปด เนี่ย ก็จอดอยู่ย่านสถานีแหลมฉบังเป็นฝูงเลย ซึ่ง Kiha สี่สิบ และ Kiha สี่แปด เนี่ย ก็เดินทางมาถึงที่ท่าเรือแหลมฉบังประเทศไทยเนี่ย เมื่อเช้าวันที่ สอง มิถุนายน ก็คือเช้าเมื่อวาน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในย่านสถานีแหลมฉบังแล้วทุกคน
วันนี้เราก็ออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่เช้ามืดเลย โดยใช้มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดมุ่งหน้ามาที่แหลมฉบัง รวมระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร
ทางรถไฟที่วิ่งมุ่งหน้าตรงไปทางนั้นก็จะมุ่งหน้าเข้าท่าเรือแหลมฉบังครับ ก็คือไปส่งสินค้าแล้วก็รับสินค้ามา ซึ่งรถไฟขนส่งสินค้าทุกขบวนเนี่ย เมื่อวิ่งมาถึงท่าเรือแหลมฉบังแล้ว จะต้องสับเปลี่ยนพขรหรือพนักงานขับรถไฟเป็นอีกชุดหนึ่ง เพื่อขับเข้าในเขตท่าเรือแหลมฉบังครับ ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็ถือว่าเป็นท่าเรือสำคัญของภาคตะวันออก อี อี ซี เลย จากตรงนี้ไปท่าเรือก็อีกระยะทางประมาณหนึ่งครับ สถานีแหลมฉบังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแต่รถสินค้านะครับ ไม่มีรถโดยสารผ่านเลย โอ้ยทุกคน เหมือนเราจะเห็น รถสินค้าที่มีหัวลาก คิว เอส วาย จอดอยู่ด้วย ช่วงนี้เนี่ย คิว เอส วาย ก็มารับรถสินค้าแทนรถจาก ซี เอส อาร์ ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ารถจาก ซี เอส อาร์ เนี่ยจอดซ่อมทำวาระอยู่ นี่นะครับทุกคน อ่า ด้านขวาของเราก็จะเป็นอาคารสถานีรถไฟแหลมฉบัง นี่ คิว เอส วาย เนี่ยผมก็นึกถึงเลยนะครับ เพราะว่าตอนมาแหลมฉบังผมก็มาถ่ายตอนนั้นยังใหม่อยู่ ตอนนี้เมื่อมีการใช้งานไปเนี่ยก็จะตามอายุการใช้งานครับ อันนี้เป็นหมายเลข ห้าสองหนึ่งแปด ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า ผมนี่นะครับ อ่า มี คิว เอส วาย วิ่งออกมาจากท่าเรือแหลมฉบัง นี่ สตาร์ทแล้ว สตาร์ทเครื่อง อ่าซึ่งผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่เสียงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเสียงตรงนี้ครับนี่พัดลมระบายความร้อนครับนี่ที่ขยับอยู่ รถจาก คิว เอส วาย เนี่ยก็มีน้ำหนักกดเพลาที่ สิบหก ตันครับ ซึ่งก็จะน้อยกว่ารถจาก ซี เอส อาร์ นิดนึงครับรถจาก ซี เอส อาร์ เนี่ยจะ ยี่สิบ ตันแต่ว่า รถจาก คิว เอส วาย เนี่ยก็ถือว่ามีพละกำลังในการลากรถสินค้าได้ดีเลยทีเดียว อ่าเหมือนเราจะเห็นสิ่งที่เราจะนำเสนอแล้วนะครับ เราก็มาถ่ายตั้งแต่เช้าเลยครับตอนนี้เจ็ดโมง นี่ทุกคน สวยมากเลย โอ้ตรงนี้สวยมากเลยครับนี่ อันนี้เป็นครีมตัดน้ำเงินอันนี้สี อ่าสีส้มครับ อ่า อันนี้ก็เป็นครีมตัดเขียวโอ้มองมุมนี้สวยมากเลย
เวลาเราจะขึ้นลงรถไฟ Kiha รุ่นนี้ ปุ่มเปิดประตูจะอยู่ตรงนี้ครับ บางประตูจะเปิดได้เองอัตโนมัติ แต่บางประตูก็เปิดเองได้ โดยสั่งการผ่านห้องพขร ในทั้งหมด ยี่สิบ คันนี้ จะมีคันที่เป็นสีส้มอยู่ สอง คัน เดี๋ยวเราพาไปดูคันสีส้มแบบใกล้ๆกันครับ ทุกคนจะเห็นว่ากระจกบานนี้แตก น่าจะแตกตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้วครับ เดี๋ยวถึงมือช่างไทยก็กลับมาสวยใหม่แน่นอน คันสีส้มนี่ดูวินเทจมากๆเลยครับ อ่า เป็น Kiha สี่แปด หมายเลข ห้าสี่สี่ คันด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น Kiha สี่สิบ หมายเลข ห้าสี่สี่ รูปหน้ากากปีศาจตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่านามาฮาเกะ Kiha สี่สิบ และ สี่แปด ในจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คันนี้ ก็แบ่งเป็น Kiha สี่สิบ จำนวน สิบเอ็ด คัน และ Kiha สี่แปด อีกจำนวน เก้า คัน ด้านบนสองข้างนั้นก็จะเป็นไฟหน้าส่องสว่างครับ เอาไว้ส่องสว่างเวลาวิ่งตอนกลางคืน Kiha สี่สิบ และ สี่สิบแปด Series เมื่ออยู่ประเทศญี่ปุ่น จะใช้เป็นรถธรรมดาและรถท้องถิ่นตามภูมิภาคต่างๆ เริ่มใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ รถทั้งสองรุ่นนี้ เจ อาร์ ได้บริจาคให้กับประเทศอื่นไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เช่น ประเทศเมียนมา ประเทศอินโดนีเซีย สภาพก็ไม่ถึงกับเก่ามากครับ ก็แล้วแต่คันด้วยบางคันก็สนิมขึ้นเยอะ บางคันก็ยังดูใหม่อยู่เลย เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน หลังจากที่ Kiha สี่สิบ และ Kiha สี่สิบแปด มาถึงไทยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการยกตู้รถไฟขึ้นรถบรรทุกพ่วงมา แล้วใช้เครนยกมาวางไว้ในย่านสถานีรถไฟแหลมฉบัง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ยกลงมาวางไว้ตรงถนนก่อน สาเหตุที่ยังยกลงบนรางรถไฟไทยไม่ได้ ก็เพราะขนาดรางไม่เท่ากัน รถไฟญี่ปุ่นจะใช้ขนาดราง หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ส่วนของรถไฟไทยใช้ หนึ่ง เมตร จึงต้องมีการส่งแคร่ล้อไปให้ช่างโรงงานมักกะสัน บีบอัดล้อก่อน โดยจะใช้เวลาในการปรับฐานล้อทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบห้า วัน ตอนนี้เขาก็ใช้ไม้รองรับน้ำหนักไปก่อน ก็จะเหมือนกับ Kiha หนึ่งแปดสาม ตอนมาถึงประเทศไทยใหม่ๆ จะต้องมีการส่งฐานล้อไปให้ช่างโรงงานมักกะสัน บีบอัดฐานล้อให้แล้วเสร็จก่อน จึงจะสามารถยกตู้รถไฟวางบนรางรถไฟไทยได้ครับ เดี๋ยวเราขอพามาดูใต้ท้องรถไฟบ้างนิดนึงครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้า ตะแกรงด้านหน้าของรถไฟ เอาไว้กวาดสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาใต้ท้องเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็นแคร่ล้อรถไฟครับ หรือโบกี้ รู้สึกเหมือนเขาจะมี nameplate ของแคร่ล้อด้วย เขียนว่า ดี ที สี่ สี่ เอ มีบอกหมายเลข แล้วก็วันที่ผลิตครับ แต่วันที่ผลิตเนี่ยเราอ่านตัวเลขไม่ชัดเจนครับ เลยไม่แน่ใจ สีเหลืองนี่จะเป็นที่กรองอากาศครับ เวลารถไฟวิ่งเนี่ยเสียงดังๆก็จะมาจากตรงนี้แหละ น้ำหนักตัวรถต่อตู้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดหก ตันครับ Kiha สี่สิบ และ Kiha สี่สิบแปด วัสดุตัวถังทำจากเหล็กกล้า มีความแข็งแรงทนทาน มีความยาวต่อตู้ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เมตร กว้าง สองจุดเก้า เมตร สูง สามจุดห้าเก้าหก เมตร พื้นรถสูงจากราง หนึ่งจุดสองสี่ศูนย์ เมตร มีประตูเข้าออก สี่ บาน ข้างละ สอง บานต่อตู้ ทำความเร็วได้สูงสุด เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบเบรกลมอัด เรามาดูในเรื่องของระบบปรับอากาศกันบ้างครับ รถทั้งสองรุ่นนี้เป็นรถแอร์ล้วน ติดตั้งระบบปรับอากาศขนาด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บี ที ยู ถือว่ามีความเย็นเพียงพอต่อการใช้งาน เมื่อนำมาใช้งานในประเทศไทยนะครับ คันสีครีมตัดน้ำเงินด้านซ้ายของเราก็จะเป็น Kiha สี่สิบ หมายเลข ห้าสองแปด และด้านหน้าของเราก็จะมีอีก สี่ คันจอดอยู่ครับ แถวละ สอง คัน ด้านหน้าของเราตรงนั้นก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟครับ วางอยู่เยอะมากเลย นี่ก็จะเป็น สอง คันสุดท้ายแล้วครับ จอดอยู่ด้านหน้าสุด เป็นคันสีครีมตัดสีน้ำเงินทั้งสองคัน ด้านขวาก็จะเป็น Kiha สี่แปด หมายเลข หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ส่วนด้านซ้ายของเราเนี่ย โอ้ ตัวรถผุพังไปเยอะเลย นี่นะครับ น่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าใช้งานมานานแล้วครับ ไอชื้นจากทะเลที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถกัดกร่อนให้สีถลอกได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อถึงฝีมือช่างโรงงานมักกะสันแล้ว ก็จะกลับมาใหม่เหมือนมือหนึ่งแน่นอน นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกจุด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละตู้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไม่เท่ากันครับ บางตู้มีน้อยแต่บางตู้ก็จะมีเยอะหน่อย สีครีมตัดสีน้ำเงินแบบนี้ก็ดูสวยไม่แพ้คันสีอื่นๆเลยครับ เป็นลายโกโน่นะครับ สีแบบนี้ ด้านซ้ายของเราก็จะเป็น Kiha สี่แปด หมายเลข ห้าหนึ่งห้า ผมว่ารถรุ่นนี้ดูหน้าต่างกว้างดีนะครับ เวลานั่งเนี่ยน่าจะมองวิวได้กว้างเลยทีเดียว ด้านหน้าของเราก็จะเป็นสองคันสุดท้ายครับ จอดอยู่ด้านหน้าสุดเลย เดี๋ยวเราพาไปชมกัน นี่ก็จะเป็นสองตู้สุดท้ายครับ จอดอยู่ด้านหน้าสุดเลย เป็นสีครีมตัดน้ำเงินอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ครีมตัดเขียวอยู่ด้านขวา ด้านขวาของเราที่เป็นคันสีครีมตัดเขียว ก็จะเป็น Kiha สี่แปด หมายเลข ห้าสามเจ็ด ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น Kiha สี่แปด หมายเลข ห้าหนึ่งแปด แหม่ มีหมายเลขเยอะจริงๆเลย ส่วนทางด้านขวาคำนั้นจะแปลว่าฤดูใบไม้ผลิครับ แล้วก็มีชื่อผู้ให้บริการด้วย ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า Kiha สี่สิบ กับ Kiha สี่สิบแปด ต่างกันอย่างไรตรงไหนบ้าง ก็คือรถดีเซลราง Kiha สี่สิบ ที่ทาง เจ อาร์ East บริจาคให้จะมีห้องขับ สอง ห้อง Double Cab จำนวน เก้า คัน และรุ่น Kiha สี่สิบแปด จะเป็นรุ่นที่มีห้องขับเดียว Single Cab จำนวน สิบเอ็ด คัน ถ้ามองในแง่การใช้งานเนี่ยจะถือว่า Kiha สี่สิบ จะสะดวกสบายกว่าครับ เพราะ Kiha สี่สิบ สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวของมันเองได้เพียงคันเดียว สมมุติรถไฟเที่ยวนั้นเนี่ย Kiha สี่สิบ ก็สามารถใช้ตู้เดียวเนี่ยวิ่งให้บริการได้เลย เพราะมีห้องขับทั้งด้านหน้าและด้านท้ายในหนึ่งตู้ ส่วนรถทั้งสองรุ่นนี้หลังปรับปรุงเสร็จจะนำไปวิ่งให้บริการในเส้นทางไหนบ้างนั้น เบื้องต้นทราบมาว่าจะนำมาทำเป็นรถไฟชานเมือง และรถไฟฟีดเดอร์ เชื่อมสี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานคร เช่น อยุธยา นครปฐม ฉะเชิงเทรา ให้บริการด้วยราคาที่ไม่แพง เข้าถึงได้ ภายในที่นั่งเป็นแบบรถไฟชั้นสามบ้านเราในปัจจุบันครับ แต่สะดวกสบายกว่ามาก เป็นปรับอากาศหรือแอร์ล้วน ไม่ต้องกลัวร้อนเลย ในการให้บริการจริงจะพ่วงกี่ตู้ก็ได้ครับ จะวิ่งหนึ่งตู้ พ่วงสองตู้ พ่วงสามตู้ หรือพ่วงสี่ตู้ก็ยังได้เลย ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม และปริมาณผู้โดยสารณขณะนั้น ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมือง หรือออกชานเมืองได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Sky Goes Around ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ